สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นนะ มันนั่งงงในดงหน่อไอ้ผักบุ้งฝรั่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สวยงามบ่จ้ะ สุดยอดบ่ พุ้นนะ <laughs> เบิ่ง สุดยอดบ่จ้ะ สุดยอดเลย หน่อไม้ฝรั่งพุ้นนะ ผักยอดผักบุ้งฝรั่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เต็มไปหมดอยู่พุ้นนะ เป็นดงเป็นดงอยู่พุ้นนะ จะแม่นลาวคักหลายเบิ่งแน่ สุดยอดเลย หน่อบักใหญ่บักเตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย <laughs> ขอเอาซ้อนขอนอนเบิ่งซะเถอะ ขอนอนใส่เบิ่งจักหน่อยแหน่พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ เจ้าว่าจั่งใดนี่ สุดยอดบ่จ๊ะ บ่ต้องแซวนก บ่ต้องแซวผีทั้งฟ้าหั่น พุ้น เลิศอีหลีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้ย พุ้นน่ะ จักใส่จอยว่าจั่งใด พุ้นน่ะ ดงผักบุ้งฝรั่งเด้อ สุดยอดอีหลีเนาะจ้ะเนาะ ว้าย พุ้นน่ะ สิว่าจั่งใดล่ะพุ้น อุ้ย สะออนเนาะ เป็นดง เป็นดงอยู่ มา มา สิถ่ายเบิ่งคักๆ พ่อแม่พี่น้อง มันนอนงาบนอนเงยเอ็น พาพวกเจ้าถ่ายเอ็น ไอ้คลิปอยู่นี่ล่ะ <laughs> เป็นไดพ่อแม่พี่น้องเอ้ย สะใจบ่จ๊ะ สะใจไหม วันนี้มาสะใจไหมเนี่ย พุ้นน่ะ กำลังเกิดพุ้นน่ะ เป็นดง เป็นดงอยู่พุ้นน่ะ สุดยอดบ่ จั่งใดจั่งสิเก็บหมดบ่จ๊ะนี่ คันเก็บมื้อนี้ฝรั่งหน้าบานเลยเด้นี่ เขาสิบ่ได้ตัดอีก ตัดถิ่ม เขาสิบ่ได้เบิ่งหกตาหกหยังเขา พุ้นน่ะ สุดยอดบ่ พุ้นน่ะ โอ้ย จักสิว่าคำใด อธิบายบ่ถูก จักสิว่าคำใดอธิบายบ่ถูก มันอึ้งไปหมดเลยพุ้นน่ะ มันอึ้งไปหมดเลย สุดยอดอีหลี จะไปหาตั้งกล้องกัน <laughs> ตั้งบ่เนาะ ตั้งมันดอก จะสิพาหักดังโป๊ะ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 เบิ่งไว้ โอ้ ตาย เหยียบตอน้อย ตอเก่ามัน อื้อหือ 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 คันหักมื้อนี้สิมีปัญญากลับบ้านมื้อนี้ พุ้นน่ะ รถคือจอดอยู่ไกลแท้บัดเทื่อนี้ มึงนี่ พุ้นน่ะ ยอดจังสิ มันสะใจเห็นบ่นี่ มันสะใจอีหลีเด้อนี่ โอ้ย ปาดที่โทษอีพ่ออีแม่ เมื่อวานก็ดูสวยดี พู้นน่ะ พู้นน่ะ พู้น มึงดูนี่ มันลำหน่อไม้หรือมัน พู้น ลำผักบุ้ง โอ้โห หักโลด คันหักดังก็จอยมาแม่ มาแม่ไผก็ได้ ถ้าใครหักมันน่ะ นี่ เนี่ย สวยเลือกได้พุ่น ว่าจักอึดพุ่น เจ้าสิเอาได้ก่อน มาโลด หักดังโป๊ะๆ แข่งกับจอยเลยนี่ สุดยอดเลย แต่ละลำสุดยอดอีหลี เลือกเอาแต่หน่ออวบๆ งามๆ มื้อนี้ งามหมดนั่นล่ะ เว้าอีกซื่อๆ งามหมด บ่มีอันใดสิบ่งาม งามหมด งามเบิด สุดยอดเลยเบิ่งนี่ พุ้นน่ะ อู้ เป็นยาวบ่พุ้น จะแม่นคักหลาย เก็บคักหลาย ดงนี้ต้องมาหลายมื้ออยู่เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พุ้นน่ะ ได้มาหลายมื้ออยู่เด้อ ตอนนี้ คันว่ามันงามนี่จะก็เริ่มเรื่องมากเด้ เพราะว่าจอยอยากพาพวกเจ้านะ เลือกเอาแต่ยอดอวบๆ มัน พุ้นน่ะ เบิ่งแน่นั่น เบิ่งแล้วดูนะ สุดยอดบ่พวกเจ้าว่า เบิ่งแน่ พุ้นน่ะ ปะโถ หักดังก็จอยมาโลด มาหักแข่งกันดูมื้อนี้พุ้น มาดู ทางนี้นี่เห็นบ่นี่ อวบๆ จังซี่ พุ้น เฮ้ย พุ้น จักอึด มื้อนี้ใครอยู่ มื้อนี้เอากระบุงใหญ่มาอยู่พ่อแม่พี่น้อง โป๊ะโป๊ะบ่พวกเจ้าว่า นี่นี่ พุ้น นี่เบิ่งสุดนี่หน่อจังซี่ นั่นนี่ อวบๆ นี่ จังซี่ละคักนี่ โอ้ย อึ่ง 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 มีปัญญาเอาบ่จ้า มีดอกจอยติ หักกอง หักกองไว้ จั่งมาเก็บทีเดียวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พาพวกเจ้าแบบว่า หักแบบสะใจ แต่ว่าเจ้าก็พาพวกเจ้าย่างว่าซั่นเด้ จังซี่ก็แซ่บเด้นี่ พู้น ดังโป๊ะๆ รัวๆ ไปเลย โปะรัวๆไปโลดจังซี่ สุดยอดเลย โอ้ย ใครอยู่มันบ่มีหญ้าบังพ่อแม่พี่น้องมันจำได้อยู่ ว่าเฮากองไว้หม่องใดเนี่ย พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ย ดูนะ น้ำแตกโปกๆมาเลยว่าซั่นเถาะ โอ้ย สุดยอด โอ้โห ว่าจอดหม่องใดก่อนจ้ะ บ่รู้ว่าจะเอาหม่องใดก่อน แต่ยอดอ่อนๆ สุบรวบอยู่ พวกเจ้าอยู่นี่เด้อ เบิ่งน้องจอยสิหักพาหักรัวๆเด้อ พุ้นน่ะ ขออนุญาตวางกล้องจักบาทก่อน เมื่อยมือพ่อแม่พี่น้อง ยอดเลยเนาะ ตั้งกล้องทางหนึ่งหัก ทางหักทางหนึ่ง บอกพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เบิ่งแน่นี่ ตั้งกล้องอยู่ทางหนึ่ง หักอยู่ทางหนึ่ง สุดยอดบ่จ้า สุดยอดบ่ ไปกองไว้นำกันกันเด้อ พาพวกเจ้าหักดีๆ เบรกมือละ มา พาหักคักๆไปเถอะนี่ เฮ้ย พูดแล้ว แต่ละลำ เบิ่งแน่นี่ พูดนะ เคย <laughs> ปีนี้นี่ ไป มีแต่ยอดอวบๆ เพราะว่าคันเพิ่นไถสองรอบสามรอบนี่ ปีต่อไปนี่มันก็สิมีตั้งแต่ยอดอวบๆ นั่นพ่อแม่พี่น้องเลย โอ้ย แกงส้ม ลวกจิ้มน้ำพริกเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย พี่จอยบอกกันละ แกงเครื่องแกงปลาเสร็จแล้วจึงเอาผักบุ้งลงไปใส่ บ่ฮอด 5 นาทีก็ปิดไฟ ปิดหม้อ ปิดเตาแก๊ส ปิดไฟ ปิดเขาออก ยกออกจากเตา มันสิเปื่อย มันสิเละ มันสิบ่ได้เคี้ยวได้หยัง สุดยอด สุดยอด ดังโป๊ะโป๊ะ เลือกซั่นตั๊วบัดนี้ มันหลายหลายมันก็เลือกซั่นตั๊ว หนึ่งกอง สองกอง สามกอง ลงข้างล่างพี่ จะพาเลือกแต่แบบนี้นะ ยอดสีชมพูอวบๆ เนี่ย มานี่ จับเบิ่งได้ ยอดสีชมพูอวบๆ โอ้ น้ำแตกพุเลย สุดยอด ความอวบความสวย น้ำแตกพุพุ เดี๋ยวพาสามยอดนี่ เบิ่งดูนี่ เบิ่งแน่นี่ พูน พูน มึง เปียกเลยถุงมือพ่อแม่พี่น้องเลย มือเปียกเลย พูนน่ะ สุดยอด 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 โอ้ย เดี๋ยวจอยไปเก็บมารวมก่อน ว่ามันได้หลายปานใด จังซี่ยอดจังซี่นะมันแซ่บนี่ มันแซ่บ สุดยอด สุดยอดไปเลย โพดโพแล้ว นี่ละสวยงามที่สุด ที่จอยเก็บมา เป็นป่าโล่ง ปลาโลกเป็นภูเขาหัวโล้น เป็นภูเขาไอ้ผักบุ้งฝรั่งเลยจ้ะ เขาเรียกว่าภูเขาได้เลย สุดยอดเลย เจ้าเบิ่งไปทางพุ้นก่อนเด้อ พุ้นน่ะ สะออนนำกัน โอ้ ฝนตกริน ฝนตกรินสิห้ำหัวจ่อยแล้ว ล้มเด้องาไม้ นี่จ้ะ อุ้ย เสียงดังโป๊ะโป๊ะ แต่ละลำเสียงดังโป๊ะโป๊ะ เบิ่ง เบิ่งนี่ก่อนนี่พ่อแม่พี่น้อง เอ้า เหยียบเหล้าหัก เบิ่ง เบิ่ง พุ้นน่ะ เห็นบ่จ้า เห็นบ่พุ้นน่ะ สุดยอดบ่พุ้นน่ะ เฮ้ย มานั่งงงในดงผักบุ้งฝรั่ง สุดยอดอีหลี แต่ละลำนี่ ใหญ่กว่าแขนเด็กน้อย สุดยอดไปเลย ของบัดทีนี้ มีปัญญาเอาไปบ่บัดทีนี้ กองไว้ กองไว้จ้ะ กองไว้ สุดยอดอีหลี คันพวกเจ้าเห็นจอยหักแล้ว หักแล้วก็ไปเอามากองใส่กันไว้เรียบร้อย พวกเจ้าสิว่าปาดโธ่จอยว่าซั่น เจ้าเมือบ้านได้อยู่บ่ว่าซั่น นี่นี่จ้ะ พุ้นน่ะ กองบ่ลือบ่ลาเลยบัดทีนี้ คิดว่าสิพอแล้วเด้อ แต่บ่มีปัญญาหอบไปเด้นี่ มันหนักแท้เด้นี่ <laughs> นี่นี่ พุ้นน่ะ เกินไปอีหลี แต่ละลำนี่ใหญ่กว่าต้นแขนก็แล้วกันล่ะพุ้น สุดยอดเลยพุ้น นั่งงงในดงผักบุ้งฝรั่ง สุดยอด สุดยอด ของเต็มกะต่าอยู่ เอ้ย เต็มพื้นอยู่พุ้นน่ะ เอาล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้ว เดี๋ยวมันหนัก กว่าสิฮอดรถย่างไป 2 กิโลอยู่เลยจ้ะ ตาเหลือกหมดเลย สุดยอดแล้วจ้ะเนาะ โอ้ย ปัญญาเอา เต็มไปหมดเลย เลิศอีหลีพุ้นน่ะ เอ้ย เป็นสะออนซ่อนสาดหลายพุ้นน่ะ เป็นหยังคือบ่ไปเก็บอยู่เมืองไทย เขาเจ้าได้เก็บกินนำแน่ ปัญญาเอา เกินไปแล้ว คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้เด้อจ้าเด้อ กราบขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามที่มีให้ Enjoy Lifestyle in Denmark จ้ะพ่อแม่พี่น้อง สวยงามอีหลี พามาเบิ่งไอ้วิวทิวทัศน์ทางทะเล ว่าจ้าเลิศบ่ เลิศบ่ อากาศ เดี๋ยวจอยไปเอากะต่ามาใส่กัน ล้นกาบุงพอดิบพอดีเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้ว กลับแล้ว ฝนตกใส่หัวแล้วจ้ะ พุ้นน่ะ มันกระบุงน้อยๆ เด้อเจ้าเอ้ย มาไกลก็ไปเอามันซัดเต็มที่เลยแหละ พุ้น เลิศบ่พุ้น เลิศอีหลี โอ้ย ฝนตกแล้วจ้ะ ไปแล้ว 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 โอ้ เสียดายเด้พุ้น สับลาบอยู่พุ้น เสียดายเด้ <laughs> เสียดายเด้ เอาบ่ได้เสียดายเด้ แค่นี้แหละจ้ะ บ๊ายบายค่ะ